กัดแล้วครับ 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 กัดแล้วครับเอียะ กัดอีกแล้วครับ กำลังกัดดีๆครับใบหลิว หายครับ สวัสดีครับนานานักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ มาออกหมายเดิม โอ้แต่วันนี้น้ำขึ้นเยอะครับ มาวันก่อน น้ำแห้งเกือบหมดแล้วครับ มาวันนี้น้ำขึ้นเต็ม ขึ้นไปถึงข้างบนนู้นเลยครับถึง เดี๋ยวลองตีดูว่าจะมีปลาขึ้นตามน้ำมาบ้างหรือเปล่า โอเคครับผมเหยื่อที่ใช้วันนี้ก็เป็นกบยาง kaido USA ตัวเดิมครับ เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันเลยครับ บาย น้ำขึ้นเยอะมากครับ จะมีตัวหรือเปล่า กัดแล้วครับ หลุดไปแล้ว หลุดไปเสร็จแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับตัวพี่ใหญ่ครับแต้มแรกมาแล้วครับ ดงบัวครับ น้ำขึ้นใหม่ครับ โอเคผมเหยื่อที่ใช้วันนี้ก็เป็นกบยาง kaido USA ตัวเดิมครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวตามหาตัวต่อไปครับ ขาดแล้วครับ มาแบบนี้เซ็งเลยครับ ยังอยู่หรือเปล่า โอ้ปลายังอยู่ครับ มาแล้วครับ นี่ครับ หลุดพอดีครับ ไม้ รกมากครับเอาตัวยากครับ นี่ครับ นี่ นี่ครับ กัดเป็นกบยางไคโด USA ครับผม ปลาครับ สวยๆแล้วครับ นี่ครับ กัดแล้ว มันเอาตัวยากหน่อยครับมันพัน พวก ก้านบัวหลวงครับ โอเคครับเกือบหลุดตัวนี้โชคดีเมื่อกี้มันหลุดข้างบน โอเค ตามหาตัวต่อไปครับผม กัดเป็นกบยางไคโด USA ครับ ร้อนแสง โอเคครับผมไซส์สวยๆแล้วครับ ไคโด USA ครับผม นี่ครับ หมายเป็นดงบัวหลวงนะครับ น้ำแห้งไปรอบนึงแล้วครับน้ำเพิ่งเข้ามาใหม่ แต่มีตัวกัดลูกปลาอยู่หลายตัวครับแต่ตียากหน่อย โอเคครับผม ลองตีดูต่อครับ โอเคผมไคโด USA สุดยอดครับผม ตามมาดูใกล้ๆครับ ตามมาดูใกล้ๆครับ ลุยโคลนมาครับ ปลา นี่ครับผม โอเคครับผม กัดเป็น kaido USA ครับผม นี่ใสสวยเลยครับ อ้วนๆเลยครับตามมาโดดเมื่อกี้ มาโดดเบาๆครับ โอเคครับผม ใสสวยครับปลาช่อนดงบัวหลวงครับ โอเคครับผม kaido USA สุดยอดครับเดี๋ยวตามหาตัวต่อไปครับ ลงปุ๊บกัดเลยครับ นี่ครับ ลงบัวครับน้ำขึ้นใหม่ครับ โอเคครับผมน่าจะมีตัวครับ แต่ตัวไม่ใหญ่ครับ โอเคเดี๋ยวตามหาตัวต่อไปครับผม กบยาง ไคโด USA สุดยอดครับ สวยครับ นี่ครับ นี่ครับ กัดกบยาง kaido USA ครับผม ช่อนสวยๆครับน้ำเพิ่งขึ้นใหม่ครับ หาตีตามน้ำตื้นๆครับ โอเคครับผม กบยาง kaido USA ครับ สุดยอดครับเดี๋ยวตามหาตัวต่อไปครับ กัดอีกแล้วครับ มีตัวกัดแน่นอนครับตามแนวน้ำตื้นแบบนี้ นี่ครับ กัดเป็นกบยาง kaido USA ครับ นี่อ้วนๆเลยครับ ปลาช่อนน้ำใหม่ครับ ดงบัวตรงนี้เมื่อก่อนน้ำแห้งหมดแล้วนะ น้ำเข้ามาใหม่ นี่ครับผมกัดเป็น kaido USA ครับ อ้วนตับเลยครับ โอเคเดี๋ยวตีต่อครับ น่าจะมีตัวอีกหลายตัวครับ โอเคไปรับชมกันต่อครับ เต็มปากเต็มคำครับ กบยางไคโด นิ่งมาเลยครับ โอเคครับผม นี่ครับอีกแต้มครับ ใช้ไม่ค่อยใหญ่ครับแต่ว่าอ้วนตับเลยครับ กัดเป็นกบยาง kaido USA ครับผม น้ำขึ้นใหม่ครับป่าบัวครับ โอเคตามหาตัวต่อไปครับผม ได้ ติดนิดเดียวครับ โอเคครับผม นี่ครับ ไซส์สวยครับตัวนี้ ปลาช่อนดงบัวครับ น้ำขึ้นใหม่ ไซส์สวยเลยครับ โอเค กัดมันมากครับวันนี้ นี่ครับ ติดขอบปากครับ กบยาง kaido USA ครับ โอเคครับผม ช่อนดงบัวครับ เดี๋ยวตามหาตัวต่อไปครับ ชิบหาย โอเคครับ ปลากำลังกัด ปลากำลังกัดดีๆครับ ใบหลิวหายครับ